ไปเริ่มกันสักที วันนี้เปิดคลิปเร็วหน่อย รีบ ว้าว กะจะมาเป็นนักสืบสักหน่อย อุตส่าห์ตั้งชื่อมาว่าโคนัน เฮ้ย ไฟเปิดแล้วนี่ว่า โธ่เอ้ย เมื่อกี้ไฟมันเปิดแล้วผมเผลอฆ่าพอดี สีชมพู report โอ้โห เมื่อกี้ไม่สังเกตไอซัชคาน โอ้โห สีน้ำตาสงสัยผม วาย เดี๋ยวก็บอกว่ากำลังจะไปแก้ไฟ สีน้ำเงินบอกว่าสีเหลือง สีชมพูบอกว่าผม สีน้ำเงินบอกว่าสีเหลือง โอ้ย สีเหลืองเพื่อนเรานี่หว่าเผลอกดโหวต ผมโดนโหวตแน่ๆเลย โอ้โห เพื่อนโดนโหวต อีกห้าคิว วันนี้กะจะมาเป็นนักสืบ แล้วก็ถ้าเป็น impostor ก็จะตัดไฟ เสียงวันนี้เสียงแหบ อุ๊ปส์ เมื่อกี้มีคนเห็นผมลงท่อ เอาสีชมพูกด โอ้โห สีน้ำเงินบอกว่า ผม อะไรเนี่ย สีชมพูกดนะฮะ โอ้ย เสียงแหบ มี สีชมพูบอกว่า อะไรกันเนี่ย โอ้โห ห้องนี้ไม่สามัคคีแบบนี้ก็ดีดิ โอเค สีชมพูกดเพราะบอกว่าเขาเป็น impostor แล้วสีน้ำเงินก็บอกว่าผม สีน้ำเงินเป็น hack แน่ๆเลย รู้ว่าใครเป็น ดูดีๆก็รู้ว่าเป็นสีเหลือง โอเค รอดู เหลือแค่สีเขียวเข้ม เหยียบ โอ้ มีคนโหวตผม สีน้ำเงินนี่ต้องจัดการเลย อุ๊ปส์ สีน้ำเงินฉลาดนี่ น้ำเงินฉลาดนักใช่ไหม ฉลาดนักใช่ไหม ฉลาดนักก็ตายไปดิ อ่ะ ปิด ครับ มีคนอยู่ที่ห้องกล้อง เสร็จโจร โอ้โหกาตาปิดประตูแล้วมุดท่อโชว์สักหน่อย โถ่เอ้ย วาย วาย ทำไมอะ Proof โอ้โห สี น้ำตาลบอกว่า สีม่วงตาย และเขาอยู่กับผม สีม่วงไม่ได้ตายนะเพื่อน สีน้ำเงินตายต่างหาก บอกก่อน ผมบอกว่าเป็นสีน้ำเงินแต่ไม่ใช่ผมนะฮะ สีเขียวบอกก็โอเค ทุกคนสงสัยผมอะสงสัยตั้งแต่ ไม่รอด โถ่เว้ย โคนันเป็น impostor แม่แพ้ยังมีเสียงตริง ขอ จีจี เริ่มตอนนี้ได้เลยหรือเปล่าอยากเป็นโคนันวันนี้กะจะมาเป็นโคนันสักหน่อย จีจี เฮ้ยเข้ามากันเยอะแล้ว บอดี้การ์ด ฮอตเกิลคนเดิม อ่า โอเค ได้อยู่ ออก เริ่มเลย เริ่มเลย โคนันเหรอ นักสืบ นักสืบต้องใส่หมวกยังไง อย่างนี้ไหม โอเค เอาล่ะ มีทักอยู่สามทัก ทักเอาไว้เก็บไว้ทีหลัง หน้าที่นักสืบต้องเป็นของเรา ประตูปิด สีอะไรออก มีคนดูกล้อง สีเหลือง สีเหลือง สีแดง ออกซิเจน อืม สีขาวดูกล้อง สีชมพูเข้าไปกับสีขาว เฮ้ย เออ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  ศพมีไหม ไม่มี เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห สีเขียวเดินออกมา เขียวเข้ม อืม in admin จะทำหน้าที่คนนั้นได้ ได้หรือเปล่าเนี่ย ฮะ โกหก สีขาวบอกว่าผมอยู่กับสีน้ำเงินคนคนสุดท้าย สีม่วงก็บอกโอเค โอ้โห ได้ จะบอกเลยนะ เราสคริปต์ให้ อุตส่าห์จะมาเป็นโคนัน หืม สีขาวแน่ๆ สีขาวแน่ๆ สีขาวเชื่อเลย สีขาว อยู่ดีๆสีขาวพูดอ่ะ อือหือ เฮ้ย เพื่อนเบาจริงๆ ง่ายสำหรับ imposter คอม ทักหมด สีขาว แกดูกล้องนี่ เออ สีขาวดูกล้องนี่นะ ทำไมสีขาวสงสัยเรา สีขาว แกเป็นใช่ไหม แกเนียนดูกล้อง เฮ้ โอ้โห สีแดง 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 เรด ดูสิจะมีใครเชื่อ สีแดงบอก สีขาวบอกว่าสีแดง ฮะ อ๋อ สีขาวบอกว่าถ้าไม่ใช่สีแดงโหวตเขาเลย ที่ห้องไฟนะฮะ สีเขียวเข้มบอกว่าขอโทษ สีแดง เอาโหวตกันละ โห ทุกคนบอกว่า โซขอโทษสีแดง สีแดงก็บอกว่าหน้าฉันเอง แม่เปิดเผยตัวเอง สีแดงบอกว่าโอเคมันไม่เป็นไรหรอก เป็นคนดีจริงๆ ถึงแม้จะเป็น imposter โอ้โห สีแดงโบดตัวเอง ตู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  เหลือหนึ่งคน วันนี้กะจะมาเป็นโคนัน ว่าไงสีชมพู ฉันกะจะให้นายเป็นเหยื่อของสีขาวแหละแต่สีขาวไม่ใช่ reactor สีเหลืองหรือเปล่า เฮ้ย โอ้โห สีเหลือง ชัดเลย รออยู่ในท่อ อ่า อ่า สีม่วงเห็นหรือเปล่า กดปุ่มกันหรือเปล่า สีเหลือง สีเหลือง บอกเราผีก่อน สีเหลือง มุดท่อ เฮ้ย อ้า มีคนดูกล้อง มีคนดูกล้อง สีม่วงเห็นหรือเปล่า ม่วงเห็นหรือเปล่า เฮ้ย สีขาวกด มันต้องมีอะไร โอ้โห สีขาวบอกว่า เห็น สีม่วงลงท่อ สีม่วงบอกว่าไม่ใช่ ยิน yellow vent ใช่เพื่อน เยีย กำลังคุยกับผี สีน้ำเงินบอกว่าสีขาวเป็นตัวปั่น ตัวปั่นของแท้ เอาสีขาวออก โอ้โห อืม โอเค มีคนสคริปต์ ดีจัง สีแดงบอกว่าพวกเราสามารถ เฮ้ย สีแดงบอกว่าฝั่งเขาจะชนะได้ ทีนี้น้ำเงินบอกว่าสีแดงเป็นคน ฆ่าเขา แล้วสีน้ำเงินก็บอกว่า อ่า สี สีขาวชอบพูดผิด เวลากดปุ่มก็ปูดมั่ว โอ้โห อีกสักตาไหม อีกสักตาก็ได้ จีจี เริ่มยัง เต้นเต้นเต้น ทุกคน มา เต้นเต้นเต้น โอ้ครบสิบพอดีสับหมวกก่อนมาเป็นเอ้าออกเฉย ต้องใส่หน้ากากอนามัย เอาออกกันทำไมเขียวเข้มออกจากตาเดียวนะฮะฮอตเกิล โอ้โห อ่ะเริ่มเลยเหรอ ขอเป็นอิม วันนี้กะจะมาเป็นนักสืบไม่อยากเป็นแล้ว เอ้า ว้าว หน้าที่นักสืบต้องเป็นของข้า โอ้โหกี่คิวชนะแล้วเนี่ยสองสามคิว Imposter สบายเลย โอ้โหสีขาว ฮึม สองคิวไปแล้วเหรอ อืมสีแดงออก โอ้ ไว้ สีน้ำเงินบอกว่าตายที่ห้อง โอ ทู นะฮะ สีม่วงถามว่าสงสัยใครไหม นี่ทูโหวต ว่าผมสงสัยสีม่วงอะ แต่บอกก่อน แต่ว่าฉันไม่แน่ใจนะ อ่าบอกให้โหวตสีส้มก่อน ถ้าเราโหวตผิดแค่เฮ้ยแต่ถ้าสีม่วงไม่ใช่คือเราแพ้เลยนะ อ้าวสีม่วงเป็นอิม นั่นไง เหลือหนึ่งคน โอ้โหทัก เฮ้ย ว้าวขึ้นมาเยอะเชียว ห้องไฟแล้วก็สีเขียว เอเอเฮเฮเฮโอ้โห มุมมองใครปรับเนี่ย บรรยากาศ แกหรือเปล่าเจนนัวไฟ อยู่ที่ห้องไฟพอดี แม่น เฮ้ย มีศพอะไรแน่ๆเลย โอ้ ออกซิเจน เอเอสีน้ำเงิน สีน้ำเงิน บอดี้การ์ด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตกใจ สีเหลือง ไม่แก้ออกซิเจน โอ้โห โอ้โห ผมตาย เอาสีส้ม สีส้มไม่เดินมา ทีนี้คงจะรู้แล้วนะว่าใคร เอา โอเค คลิปนี้ก็เอาไว้ก่อนแล้วกันนะครับผมอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วย ขอบคุณครับ